หมามาแต่ทางไหนคืองามแท้ว่าซั่นเอามือข้างล่างอ๋อมันออกลูกว่าซั่น
เออ อืม มาออกลูก
แม่น
โอ้ เอา
บ่เคยเดะ
อ่ะ เกิดมาไม่เคยฝันแบบนี้พี่น้อง เพิ่นว่า เอาเฮามาตาม น้องกานต์ครับผมก้นสามตัวแตก
ฝันก่อนวันพระ2-3มื้อนึง
โอ้
พระใหญ่พร้อมได้มื้อนี้
เออแล้ว15ครับแล้ว
อ่ะ อ่ะ งวดที่ผ่านมา309
ว่า
903พี่น้อง
รอบนี้หมาออกลูก
อืม
หมางามงามดำ หมาดำงามคือหยังหนูก็ มันมา
ว่าจังได เอาว่าจังไดกบ
<laughs>
ฝันมาติ
แม่น
ฝันเมื่อไรลูก
ก่อนวันพระ2-3มื้อนี่แหละ
โอ้โห
อ่ะ เกิดมาไม่เคยพอท่านเด้
งามอีหลีพ่อตัวนี้
โอ
สว้ย สูงแบบนางมีสง่าของนางเลยนะหมาตัวนั้นน่ะ
โอ้ฝันเห็นมาสมบ่
เออ
แม่นหมามันมาคลอดลูกอยู่นี่
โอ้
อยู่เถียงเทิง
อ่ะ
ในฝันคือแบบว่าหนูเอาหินลง
เออ
อ่ะ
หินลงสิเฮ็ดหยังคืออย่างนี่แหละงัวสองตัวนี้ก็ผูกอยู่หั่นล่ะ
เออ
มันมาจะใส่ก็บ่ฮู้เพิ่นมาออกลูก
เออ
มันมาคลอดลูกอยู่หั่นคลอดเสร็จแล้วเพิ่นก็แล่นลูกเพิ่นอยู่ข้างล่างเด้ลูกเพิ่นนอนอยู่
เออ
เพิ่นก็แล่นขึ้นไปเทิงกองหินเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะฮี้จังซี่ล่ะ ยกขาสองขาหน้าน่ะ
<laughs>
ยกสองขาหน้าขึ้นยืน
แม่นยืนจัง
อ่ะ
เออ
ซี่แล้วเราก็ฮ้องเอ้า
อ่ะ
หมามาแต่ทางไหนวะ
โอ้
งามคักคือหยังเนี่ย
อ่ะ
นี่
ลูกมันก็สีดำเหมือนมันเลย
โอ
อ้
สีดำออกทองๆดำ
ื ม
เออเออ
ทองๆเหลี่ยมทองนี่นะ
ดำเหลี่ยมอ่ะ
แม่น
โอ
อื้
ทั้งแม่ทั้งลูก
ม
งามคักเราเลยว่าเอ้า คือบ่เคยฝันเห็นหมาเจ้าของเลี้ยงงัวคือฝันเห็นแต่งัวยามใดมันก็บอก 09นะ
อ่ะ
เออ
77แน่
อ่ะ
ถึงว่าออกลูกนี่สิเป็น09แต่ว่านี่หมาออกลูกก็สิเป็นยากแล้ว
อ่ะ <laughs>
มาคู่เลย
เออ
ไม่
เออ
ก็พอแน่แล้วเนาะ
เออ
เออหมามันยกขาหน้าขึ้นจังสี่แม่นวะ
แม่น
มันสิเป็นหยังล่ะบัดนี้จังซี่
เออ
เออ
ยกขาหน้าขึ้นจังซี่เลย
เออ
เออ
มันสิบ่77ซะบ่จังซี่
อันนี้ก็บ่แน่เพราะ
เออ
เออ
มันมาออกลูกอยู่นี่แหม
เออ
โอ้
มากน้อยกะหนึ่งคือกันไหมคือเก่าบ่
มันสิเป็น71 74มันอยู่เลขตัวเก่านี่ล่ะมั้ง
เออ เออ177อ่ะ เออแล่นขึ้นกองหินเด้ยก
ก็บ่แน่
อ่ะ
1
ขาหน้าขึ้นจังซี่สองขาพร้อมกันวะ
แม่น
อ่า
โอ้ยมันก็เลข7แล้ว นี่ถือว่าหัวงู
มันโยกขึ้นเนาะอ๋อก็บ่คิดนะจะเป็นเก้าก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้เพราะมันโยกจังซี่เนาะหมาเฮาบ่รู้
เออ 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 โอ้
แต่ว่าตีบ่เป็นน่ะ <laughs> แต่ตีให้นะเด้อ
เออ เออ
อืม
เอาเอฟ
เลยว่า บ่เคยฝันจังซี่จ้าเที่ยบ่เคยฝันเห็นหมาจักเที่ยจังได๋เอ้า
เออ อืม
คือมาฝันเห็นหมาออกลูกนี่ว่างงเลย
อืม
เออ
แบบงงครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกว่าที่เคยฝันเห็นนี่ อ๋อ
ทุกเที่ยนี่สิมีแต่งัวออกลูกหมูออกลูกเป็นรอบนี้หมาออกลูกเนาะ
เออ เออ
อืม
มาจังไหนมานี่วะติ
ยังว่ามาแต่ทางใด
อื ม
อืม
โอ้ แปลกเลยล่ะเนาะน้อยนักเลยนะคนที่ฝันเห็นมา
แม่น
อืม
อืม
อันนี้ว่า
หมาดำนำเนี้ยดำแบบ
เออ
อืม
ยัง งามเลย
เออ
บ่เคยเห็นพร้อม
เออ
อืม
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ฝันเห็นมาเนาะสิแปลว่าหยังล่ะฮึ
อืม
อืม
หมาออกลูกพร้อม
เออ
ต้อง
นะประเด็น
ต้องว่าฝันว่าได้ไปงัวเสีย
เออ
งัวเสีย
อ่า
เอองัวเสียไปเห็นอยู่สี่แยก
แต่ว่า เสีย
เอองัวเจ็ดตัวอีก
งัวจิตโต
นั่น
อ่ามันก็เข้ากันนี่เลยล่ะเนาะเออ
<laughs> ได้ลูกน้อยขึ้นมาพร้อม
เออ
แม่น
ได้เล็กน้อยมาพร้อม
นั่นแหล้ว
แม่น
อืม
รอบนี้ยังได้หมาน้อยอีก
เออ
อ่า
มันออกลูก
เออได้
ก็ยังว่าเอ้ามันสิเป็นเลขหยังก็ยังว่า
อืม โอ้ยมันคำว่ามันออกนี่มันออกไปเด้เนาะ
มันอาจจะออกสูงเนี่ย
อืม
วันนี้เลขสูง
เอามันคือกองหินตี
อืม เออ
ขึ้นกองหินไหมพ่อ
เออ
น่าจะบนนะ
เออมันอ่ะแมนแมนนั่นมันขึ้นกองหินมันอาจจะเป็นบนคือว่านั่นล่ะ อืม
แต่เราก็บ่รู้ว่ามันสิออกอีหยัง
เออ
แต่ว่ามึงในเน็ตเขาก็บอก149อีหยังนี่
อืม
เออทำนายฝันบ่
แม่น
อืม
เห็นมานี่ติ
149เขาว่าจั่งซี้นะ
โอ
โอ้
้
เด่นนะนี่
โอ้
เห็นฝันเห็นมาบ่
แต่ว่า แม่น
โอ้ให้นึง
รองกะ608กับ18
โอ
อืม
้
88อิหยังประมาณนี้ล่ะแต่ว่าบ่รู้ดอก
อืม
โอ้บ่ได้เป็นตัวติ ได้แต่ว่าได้แต่มา
ได้เป็นตัวอยู่แต่ได้มาเป็นตัว
อ่า
หมาออกลูกเป็นโตเลยแหละ
เออ
อ่า
อืม
ยังว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จ้าเจียวรอบนี้กูคือบ่ฝันเห็นหมาเนาะ
<laughs>
เออมันสิบ่แม่นเลขมัน
ในบรรดาสัตว์แต่ละอย่างนี่สิฝันเห็นอยู่แค่สองอย่าง
ฮะ บ่แม่นเลขมันเข้าแล้วบ่
มีหมูกับงัว
อ่า
รอบนี้มีหมามาพร้อม
ฮะ บ่แม่นเลขมันเข้าแล้วบ่มันออกไหม
น่าจะพอ
อืม
น่าจะ
มันมาออกลูกให้เห็นเนาะ
อ่า
มันบ่ออกลูกให้เห็นเลย
เออ เลขเข้าแล้วนี่
ก็บ่เห็นตอนมันออกดอกแต่ว่า
อืม
เหลียวลงมาข้างล่างน่ะเอ้ามันมาคลอดลูกแล้วคือจั่งตอนที่ว่างัวคลอดลูกรอบนั้นนะ
เออเออ
อืม
เราบ่เห็นตอนที่ว่ามันคลอดแต่ว่ามันออกมายืนเฮียงแม่มันแล้ว
อืม
อ
โอ้
จั่งซี้นะ
ืม
อืม
ตัวนี้ก็ออกแล้ว
เออ
อยู่ข้างแม่มันเหมือนตอนแม่มันแล่นขึ้นกองหิน
อืม
เหมือนมันดีใจอิหยังประมาณนี้
เออ
ว่าเอ้า คือฝันแปลกนะ
ลักษณะนี้บ่มันเลขที่ปล่อยไปมันออกแล้วบ่มันถูกแล้ว มันบอกให้เราเห็นไหม
อันนี้ก็บ่แน่ บ่รู้คือกัน
แต่ว่าไปผิดว่าจะเป็นม้านี่แหละเราม้าเนาะ
อืม
อืม
เป็นหมาสิบ่เก้าบ่จ้ะ
จักแล้วบ่เคยหูจัก
มันจะเป็นเก้าเก้าเจ็ดหรือเปล่า
ม้าบ่เป็น ม้าบ่เก่านะม้า
อืม
ม้ามันบ่คันมันสร้างไว้สิเป็นเก่า
สร้างกับงัวแต่ว่าหนูตีงัวเป็นเก้าเดะ
ติ
อืม
แต่ว่าม้านี่ที่เนาะม้านี่
บ่เคยแหม
จังได๋เขาก็ตีเป็นเจ็ดนะม้านี่
น่ะนกขาเขาอ่ะเจ้
แม่นบ่
เออมันยกหัวยกหยังมันก็เป็นเลขจังซี่นะม้า
อืม
เพราะว่าเพิ่นยกขาจั่งซี้
ยกขาสูงกว่า
น่ะ
เนาะ
เออหัวมันก็เป็นกุ้งร่องยงสิได้มา
แม่น
อ่า
มันที่เป็นอย่างที่ลักษณะมาเขาตีตามเห็นว่าตามคือค่ายเลข
แม่น
สิเพิ่นสิเป่าอีกบ่
เออ77นะ
น่าจะเป่า
อืม
โอ้แม่นอีกทีเนาะ77นี่เนาะ
อืม
177แม่นบ่
แม่น
เอ
<laughs>
อ
น่าจะนะ
เออ
เออ
แต่ก็บ่รู้
เออไปเขากับจังหวัดที่เลขออกพอดี
เออ
จังหวัดที่เลขออก77นะ
โอ้
จังหวัดที่77นะ
โอ้ สัญจร
เออสัญจรนะเออ
สัญจรเหรอ
อ่า
บึงกาฬ
เออ จังหวัดที่77ไหม
โอ้มันยกขาหน้าขึ้น
น่าจะ
เออยกขาหน้า
สองขาเจ้
เพิ่นยกขาหน้าขึ้น
กันท้องขากัน
เออ
สองขาจั่งซี้เลยแล้วเพิ่นออกเพิ่นแล่นขึ้นไปจั่งซี้ล่ะเอ้า
เออ เออ
เออ
หมามันจะไสคือมางามแท้วะ
โอ
โอ
ออกโอ้ย
้
้
มันออกลูกจนนี่ว่าซั่น
ว้าย
ไม่พวกเนี้ยเดี๋ยวเนี่ย
มาหน่อยกันหนึงแล้วเนาะ
เออมาหน่อยกันนึงนี่แหละไหม
เออ
มันหนึ่งกับเจ็ดอาจจะเป็น77 71อิ
อ่า
เออ
หยังประมาณนี้แหละ
177 แล้วแหล้ว
ว้ายสามตัวกัน
คัน
แต่อาจจะออกบนนะ
177แล้ว ว่า
เออ
มันบ่นอยู่แล้วสามตัว
เพราะว่ามันแล่นขึ้นเทิงๆน่ะ
เออ
อืม
เห็นบ่
อืม
น้องการว่าตัวไหนแม่นแม่นคิดว่าตัวนี้บ่
แม่ก็ว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละ
เออหนึ่ง
7177นี่แหละ
เออ177นี่เนาะ
เนาะ
เออ
อืม
หรืออาจจะเป็น277ก็ได้ เพราะมันมีสองตัวเด้แม่กับลูก
เอา ไปเขียนเจ็ดก่อนละบาทนี่
อืม
77ก็ได้ อ่ะ177เอา เอาตัวนี้ละสองตัวกับที่ 77นี่แหละ
น่าจะออกแล้วแหละ
ฮะ
น่าจะเข้าแล้วแหละ
เนาะ
แต่บ่รู้สิเข้าตัวใดส่ำนั้น
เออ
เพราะว่าเอาแบบว่า ก่อนวันพระสามมื้อหนึ่งเนาะ
อืม
ถ้าก่อนวันพระนี่เลขเข้าเลยเดะ
เออ
พระใหญ่พร้อมแม่นบ่ล่ะ
เอา
อืม
นี่ละล่าสุด ล่าสุดได้มา177เนาะ
จ้ะ
สองตัวกับ77กับ17นี่ละ
น่าเอา
ประมาณนี้แหละ
อืม
หน่อยๆนี่ละพี่น้อง
เออนี่น้อยละ
น้อยๆจ้อๆใครอยากได้หลายก็ไปตีกันเอา
เออ
อืม
เออหนูก็บ่รู้ว่าสิออกตัวไหน คือแบบหนูบ่เคยเห็นม้า บ่เคยฝันเห็นหมาจักเทื่อแล้วหนูก็ตีบ่เป็นพร้อมม้าเนาะ
เออ เออ
ถ้าเป็นงัวหนูก็ตีใส่
อืม
อืม
เก้าอยู่
อืม
อืม
ถ้าเป็นงัวหนูสิตีใส่เก้าเพราะว่าหนูมัก
เออมาเก่าแมันบ่
แม่นมักเก้าถ้าเป็นงัวมานี่หนูสิตีใส่เก้าเลย
อืม
อืม
ถ้าเป็นหมูจั่งซี้หมูก็สิเป็น44 เนาะ
อืม
เออ
อืม
แต่อันนี้เป็นม้าหนูก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดไง
อืม เสี้ยนตีผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าได้บ่ซั่น
มีแต่เพิ่นบอกว่ามันโชคดีส่ำนั้นล่ะ
เด้
เจ้เพิ่นบ่แปลให้บ่
เพิ่นบอกว่ามันโชคดีเพิ่นบ่ได้แปล
โอ้ผู้เฒ่าว่าฝันเห็นมาไอ้โชคดีเลย
เพิ่นก็บ่รู้คือกัน โชคดีเพิ่นว่า
อืม
โชคดีโชคเข้าหางแล้ว
เออ
อืม
โชคดีโชคเข้าแล้ว
เพิ่นว่าส่ำนั้นนะ เพิ่นบ่แปลเลขให้หนูเลย
เออ
<laughs>
เอาคน
เขาเป็นเขาบอกหมูจั่งซี้เพิ่นก็สิบอกหนูได้ว่าเขาหมูออกลูกก็44เพิ่นสิว่าจั่งซี้เลย
เออ
โอ้
44ตัวหมูเพิ่นว่าเขาเป็นงัวก็09
อ่า อ่า
เออ เอา สีคือวัดแล้วนะ
แต่อันนี้เป็นหมาหนูบ่รู้เลยหนูบ่เคย
อืม
เอาเฮาป่านนี้เฮาก็สิได้จำไว้ว่าฝันเห็นหมามันเป็นตัวนี้เนาะ
อืม
ให้มันออกมาให้เบิ่งโลด
เนาะ
ขามันเป็น77สองตัวก็77 17 177 477เอ้า
แม่น
อ่า
ซ้ำนี่แหละบ่ต้องเอาหลาย
ส่ำนี้
อืม
ครับ FC ครับผมอันนี้คือน้องความฝันของน้องกานต์เนาะบ่เคยฝันเห็นหมาจักเที่ย
อืม
แม่นบ่เคยฝัน
แต่ได้ว่าฝันเห็นหมาเอาซะนะหมามันเป็นหยังเนาะครับเนาะ FC ครับผม
อืม
หมาที่เป็นเกล็ดท่านแล้วมันโยกหัวโผล่ขึ้นเนาะมันก็หัวคือเด็กเกล็ดนี่ไว้มาก็ได้ คันข้อตั้งขึ้นเนาะมันยังไงนะ
แม่น
โยกขาขึ้นสองขาในตั้งหากให้เบิ่งอีก
อืม
ยกสองขาหน้าขึ้นคอมันตั้งขึ้น
เออ
ตั้งมันก็เหมือนเลข7อยู่เดะ
แม่น
อืม
เพราะว่าปากมันหน้ามันแหลมเนาะ
อืม
หนามันยาวดิ
หน้ามันยาวเหมือนเลข7
ขามันก็เป็นตัวขีดกลางพอดี
อ่า ฝากตอนที่
ครับ FC ครับโศกมันนะครับ
อืม
อย่างว่า ย่ำนะครับเนาะเลขตัวนี้ มาย่ำก็ว่าได้ครับ FC ครับผม โศกมันนับด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
แคปหน้าจอครับ เฮงๆปังๆทุกท่านครับผม